สวัสดีครับ แตงโมหวานเจี๊ยบเด้อนะครับทุกคน คนหล่อมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ทุกคนเคยเห็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ไหมครับ ที่กินแล้วนะครับ เฮาสิสดชื่นตาสว่างเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผลเขาจะเป็นสีชมพูขาวๆ นะครับ ถ้าสมมติว่าสุกผลเขาจะเป็นสีดำๆ นะครับ สามารถนะครับ ปลูกไว้นะครับ เป็นประดับก็ได้นะครับ เพราะว่าลำต้นเขามีความเรียว ความสวยงามนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ผลเขานะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ สวยงามนะครับ นกนะครับ เป็นอาหารนกก็ได้นะครับ เป็นที่อยู่ของนกนะครับ ทำรังก็ได้นะครับ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ เป็นทั้งนะครับ เราก็เก็บกินได้นะครับ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ นะครับทุกคน รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ ลำต้นก็จะไม่สูงมากนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้สวยงามนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ